โช้คจะต้องยืดได้ไม่ต่ำกว่า 25 มิลหรือ 30 มิลนั่นเอง ถ้าคุณมีระยะยืดที่เหมาะสม รับรองว่าคุณตกหลุมแล้วไม่กระแทกแน่นอน วันนี้ครับเรามาดูวิธีการปรับพรีโหลดสปริงสำหรับโช้ครถมอเตอร์ไซค์ครับไม่ว่าจะเป็น X Max Forza หรือรถอื่นๆครับสามารถเอามาใช้ด้วยกันได้ทั้งหมด ก่อนอื่นเราจะต้องรู้วิธีการปรับและปรับให้ถูก ก่อนจะปรับตั้งนะครับ เราควรรู้ก่อนว่าโช้คที่เราใช้งานอยู่มีความยาวเท่าไหร่ เป็นโช้ค standard โช้คโหลดสำหรับโช้คอันนี้นะครับก็จะเป็นโช้ค X Max เนี่ยอย่างคันนี้เป็นใส่โช้ค standard อยู่ ซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ 350 มิล วิธีการวัดอะเราจะวัดจากหูโช้คถึงหูโช้คกึ่งกลางรูน็อตอะครับผมอย่างตัวนี้เป็นโช้ค standard ความยาวมันอยู่ที่ 350 อยู่แล้ว คือลักษณะตอนการวัดนะครับต้องล้อต้องลอยจากพื้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรีโหลดสปริงเนี่ยเขาปรับยังไง วิธีการปรับพรีโหลดสปริงนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ ก็คือการขัน strut ปรับเกลียวครับ ง่ายๆเลยคือ ถ้าเรากดสปริงลงไปนะครับ โช้คก็จะแข็งขึ้น ความสูงรถก็สูงขึ้น ถ้าเราคลายมันออกรถก็จะเตี้ยลง แต่ก็จะมีระยะยืดที่เยอะขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับพรีโหลดกันโดยที่จะต้องใช้ผู้ขับขี่เป็นตัวตั้งด้วยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับเจ้าของรถคันนี้ก็คือน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ100 โล เรามาดูกันว่าตอนยุบเนี่ย100 โลโช้คมันจะยุบไปเท่าไหร่ เราก็วัดที่เดิมนะครับกึ่งกลางจุดยึดมันอะหูบนถึงหูล่างเนี่ยครับเนี่ยเราวัด ได้310เนี่ยจากโช้ค standard ตอนที่มันยืดสุดอะมันก็คือ350นะครับโช้คมันยุบได้40 มิลเพราะฉะนั้นอะ รถคันนี้ถูกต้องเลย มันยืดได้40 มิล feeling ที่ได้มาก็คือเวลาตกหลุมใหญ่ๆคือรูหน้าใหญ่ๆนะมันยังมีจังหวะให้โช้คยืดได้ทำงานยืดรับหลุมลงไป สมมุติว่ารถคุณวิ่งผ่านหลุมใช่ไหมครับมันแน่นอนอยู่แล้วว่าล้อหลังอ่ะมันจะต้องยืดรับหลุม แต่ถ้าโช้คคุณอ่ะ มันยืดไม่ได้เลยนะครับ มันก็จะดึงตัวรถลงไปตกหลุม แล้วมันก็จะมีเสียงดังปักปักปักนั้นเราจะเรียกกันว่าเป็นอาการที่กระชากสุดนั่นเอง คือสิ่งที่สำคัญอ่ะไม่ว่าคุณจะน้ำหนักเท่าไหร่การตั้งพรีโหลดยังไงนะครับ โช้คคุณเนี่ยจะต้องยืดได้ขั้นต่ำเลยครับ ไม่ควรต่ำกว่า 25 มิลนะครับ เดี๋ยวลองมาดู 50 โลอีกคนหนึ่งดีกว่า ใครจะมาขับคันนี้จะเป็นน้ำหนัก 50 60 โลหรือ 100 โลเป็นใช้งานได้มากที่สุด แต่คันนี้ก็จะมีข้อแม้เหมือนกัน มันไม่เหมาะสมกับการนั่ง 2 คน เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงไม่เหมาะสมกับการนั่ง 2 คน แล้วมันจะเจอปัญหาอะไรกับการนั่ง 2 คน 100 กิโลบวกขึ้นไป เรามาดู 50 โลกันก่อน การใช้งานคนเดียวว่าระยะยืดตรงนี้มันพอหรือเปล่า เราวัดที่เดิมเลยกึ่งกลางหูถึงกึ่งกลางหู เนี่ยครับประมาณมันยุบไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ35มิลนั่นเอง35มิลนะครับก็ยังเป็นระยะที่โช้คทำงานได้อยู่คือมันยืดสามารถยืดได้จากตอนที่มันขับอยู่เฉยๆเนี่ย35มิลมีช่วงยืดมีไว้ให้ตกหลุม35มิลหรือขึ้นลูกล่าเนี่ยก็มีช่วงยืดอยู่ก็คือรถคันนี้ไม่ว่าคุณจะน้ำหนัก50โล60โลถึง100โลเนี่ยมันใช้ได้หมดแต่มันเหมาะกับการขับอยู่คนเดียวสำหรับ100โลนะ สิ่งที่สำคัญจริงๆเลยโช้คจะต้องยุบได้และยืดได้นะครับ โช้คยันเขาเรียกตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันผมจะเพิ่มไปอีก100โล อันนี้ก็คือ150โลนะ2คนคนนี้100โลคนนี้50ก็เป็น150โลเรามาดูกันว่าเนี่ยมองจากตาเปล่าเลยเราเห็นได้ชัดเลยว่าโช้คอ่ะมันเริ่มเตี้ยแล้วมันดูเหมือนเป็นโช้คโหลดแล้วเพราะว่ามันมีน้ำหนัก150โลมากดมันไว้เรามาวัดกันว่ามันโช้คอ่ะมันยุบไปเท่าไหร่อันนี้มันวัดอยู่ประมาณ295เนี่ยเท่ากับมันยุบไปประมาณ55มิลหรือประมาณ2นิ้วนิดๆแล้วก็คือเราสังเกตด้วยตาเปล่าเลยเนี่ยช่วงยุบอ่ะมันจะเหลือได้หน่อยนึงเห็นไหมผมบอกว่าถ้ารถคันนี้นั่ง2คนอ่ะมันน่าจะมีปัญหาจากมันยุบสุดหรือโช้คยันนั่นเองเนี่ยลองขย่มดูได้เลยโช้คมันก็ยันกันแล้ว โช้คยันเลยเพราะว่าเขาไม่ปรับพรีโหลดแต่มันก็เป็นความพึงประสงค์ของเจ้าของรถเหมือนกันเพราะเขาใช้งานคนเดียวข้อสำคัญเลยอันนี้สรุปคร่าวๆเลยโช้คจะต้องยืดได้ไม่ว่าคุณจะนั่ง2คนหรือคนเดียวต้องยืดได้ไม่ต่ำกว่า25มิลหรือ30มิลนั่นเองถ้าคุณมีระยะยืดที่เหมาะสมรับรองว่าคุณตกหลุมแล้วไม่กระแทกแน่นอนคุณขึ้นลูกระนาดโช้คไม่กระชากแน่นอนครับสำหรับการปรับพรีโหลดสปริง